ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงแรม B2 จอมเทียนพัทยานะครับ ก็ผมจองตั๋วทางอินเทอร์เน็ตมาได้ห้อง ได้ชั้น 8 ครับ ชั้น 8 ห้อง 812 นะครับ เราไปดูกันครับ ก็คงจะวิวสวยอยู่นะครับ เพราะอยู่ตั้งชั้น 8อ๋อห้องนี้ครับ ครับดูครับ ชั้น 8 ห้อง 812 นะครับ จองทาง อินเทอร์เน็ตครับ ทำไมไม่เปิด 812ห้องนี้ก็812ใช่ไหม ทำไมมันร้อนจังก็เปิดไม่ออกนะครับ เดี๋ยวดูอีกแป๊บหนึ่งหรือผมเสียบผิดด้านหรือเปล่า โง่ตั้งนาน <laughs> นานๆก่อนจะได้มานอนโรงแรมกับเขาครับ ดูครับ ห้องนี้คืนละโอ้ก็โอเคนะครับ ห้องน้ำ ห้องนี้คืนละ จองทางอินเทอร์เน็ตครับ535 บาทครับนี่ครับ บรรยากาศของโรงแรม B2 นะครับ เสียอย่างเดียวตอนเสียบการ์ดนานๆได้มานอนโรงแรมเสียบผิดด้านครับ เดี๋ยวให้ดูวิวข้างนอกครับ วิวสวยครับ อยู่ชั้น 8 นะครับ ชั้น 8 ครับ บรรยากาศดีครับ เลยตรงนี้ไป 400 เมตรครับ ก็เป็นทะเลเลยนะครับ ทะเลหาดจอมเทียนครับตรงนี้ครับ ตอนนี้เพิ่งมาถึงโรงแรมเดี๋ยวผมก็จะออกไปกินข้าวนะครับทำภารกิจผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วิวสวยครับ นี่บรรยากาศในห้องนะครับ ก็ใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวเราเปิด นี่ครับ เขาถามว่าจะเอาเตียงเดี่ยวหรือเตียงคู่ ผมก็มาคนเดียวก็เอาเตียงเดี่ยวอ๋อ มีตู้เย็นให้ครับ มีทีวีให้นะครับ LED นะครับ มีตู้เซฟให้ด้วยครับ คืนละ500กว่าบาทก็ ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างล่างครับ เดี๋ยวดูในห้องน้ำครับ มีฝักบัวมีเครื่องเป่าผมครับ ก็โอเคเลยครับนี่ เครื่องทำน้ำอุ่นครับ ห้องน้ำสะอาดสะอ้านดีครับ ก็ ใคร ได้มาทางชลบุรีก็มาพักได้นะครับ โรงแรม B2 จอมเทียนพัทยาครับ search หาในอินเทอร์เน็ตจะมีเลย ครับ ก็มารีวิวโรงแรมให้ดูเฉยครับ ผมมาวันที่2ผมเดินทางมาจากเชียงรายวันที่2มีนาคมนะครับ วันนี้ก็วันที่2มีนาคม ผมนั่งเครื่องบินมาจากสนามบินนานาชาติจังหวัดเชียงราย แล้วก็มาถึงดอนเมือง แล้วก็นั่ง รถตู้ ที่ หมอชิดครับ มาถึงพัทยาก็ทำธุระเรียบร้อย ก็ พักนี่1คืนนะครับพรุ่งนี้เช้าก็กลับเชียงรายเลยครับ เดี๋ยวจะพาไปชิมอาหารติดทะเลเลยครับ โอเคนะครับ ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ พามารีวิวห้องนอน ลุงเด่นครับมาคนเดียวนะครับ วันนี้ โอเคนะครับ